สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ และในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะคะ ก็ยังมีการแพร่ระบาดนะคะ โดยที่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะผ่านพ้นไปได้ยังไง ในวันนี้นะคะ ตังมีเคล็ดลับดีๆ หก วิธีนะคะ จะมาเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง เริ่มแรกเลยก็คือ การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราคนที่นอนหลับน้อยกว่า หก ชั่วโมงนะคะ จะมีโอกาสเป็นไข้หวัดมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่นอนหลับมากกว่า หก ชั่วโมง สรุปก็คือเพื่อนๆต้องนอนหลับให้มากกว่า หก ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายเราสามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้ดีนั่นเอง สองนะคะ ก็คือการออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายนะคะ จะไปเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในระยะยาว เชื่อได้ว่าคนที่ออกกำลังกายนะคะ สามารถนำเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ไหลเวียนทั่วร่างกายได้เป็นอย่างดีและนอกจากนี้เซลล์เหล่านี้ก็ยังสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และไวรัสได้เป็นอย่างดีอีกด้วย สาม นะคะ ก็คือการดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว เพราะการดื่มน้ำนะคะ สามารถไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในเยื่อบุผิวนะคะ ของชั้นท่อทางเดินหายใจส่วนบน ที่จะช่วยป้องกันและดักจับฝุ่นละออง หรือเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายได้สี่นะคะ ก็คือการงดสูบบุหรี่นั่นเองค่ะ เพราะการสูบบุหรี่นะคะ จะไปช่วยเพิ่มอัตราการติดเชื้อโดยเฉพาะในปอดของเรา และถ้าหากใครที่ได้รับเชื้อเข้าไปแล้ว จะทำให้มีการอักเสบรุนแรงมากกว่าคนทั่วไปถึง สิบ เท่าเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ ห้า นะคะ ก็คือการรับประทานวิตามินและแร่ธาตุเสริม ซึ่งเราจะแนะนำตัวแรกเลยก็คือวิตามินซีนั่นเองค่ะ เพราะวิตามินซีนะคะ สามารถช่วยป้องกันโรคหวัดนะคะ และมีส่วนช่วยลดความรุนแรงและระยะการเกิดไข้หวัดทั่วไปได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือการเสริมด้วยวิตามินดี การเสริมด้วยวิตามินดีนะคะ มีผลในทางด้านเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเรา และสามารถช่วยป้องกันโรคระบาดที่เกิดจากไข้หวัดต่างๆ ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย อีกทั้งผู้ที่มีวิตามินดีในร่างกายสูงนะคะ มีโอกาสติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจต่ำ จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวสำหรับการเสริมด้วยวิตามินดี ต่อมานะคะก็จะเป็นธาตุสังกะสี ธาตุสังกะสีเป็นธาตุที่จำเป็นต่อระบบร่างกายของเรา เพราะส่งผลโดยตรงต่อการสร้างเม็ดเลือดขาว ซึ่งเม็ดเลือดขาวนะคะ สามารถไปช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา และจากผลวิจัยพบว่าการทานแร่สังกะสีนะคะ สามารถช่วยลดระยะอัตราการเกิดไข้หวัดได้มากถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวดังนั้นนะคะ วิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้จึงเป็นสารอาหารที่จำเป็นนะคะ ที่จะมาช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเราในช่วงโควิดนี้ค่ะ และข้อสุดท้ายนี้ก็คือการรับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพนั่นเอง เนื่องจากไลฟ์สไตล์ในการรับประทานอาหารในชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะคะ อาจไม่ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ดังนั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ จึงเป็นตัวช่วยดีๆนะคะ ที่จะมาเพิ่มสารอาหารในร่างกายของเรานะคะ ให้เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะคะ ตังก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น โดยที่ตังนะคะเลือกดื่มไฟโตคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นเครื่องดื่มนะคะ คลอโรฟิลล์เข้มข้นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และเครื่องดื่มตัวนี้นะคะ สามารถมาเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้แข็งแรงในช่วงโควิดนี้ อีกทั้งนะคะยังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคเบาหวาน ความดันหัวใจ หรือแม้กระทั่งคอเลสเตอรอลในเลือด ซึ่งตังนะคะอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ลองหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพนะคะ ด้วยทางเลือกสุขภาพสำหรับอาหารเสริมดูแลสุขภาพของเรา ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ตังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย